ถึงสระบุรีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็จะถึงโคราช เมืองยิ้มกลางเก่งกาจประวัติศาสตร์ดังงดงามนักหนา จะว่าเป็นลาวก็ไม่ใช่เป็นไทยอีบึก
แต่การแต่งดวงตา เขาเรียกพวกฉัน
ว่าคนอีสาน
ก็
บ้านนอกออกนา ถึงโคราชบ้านเอง บ้านเองแล้วไม่ต้องเกรงใจกันดอก อย่ามาลวงมาหลอกมาล้อหลอกมาล้อกันเนินนา มาสูบยามากินเหล้ามากินข้าวให้
สนุกแค่หา ละลองเพลงสามชา
ฮาลิกสู้แบ็คแมนกูแน่นอน
คนบ้านนอกคอกสะดือต่อแต่หัวใจไม่ตู้ มีแต่ควายตู้เท่านั้นก็อยู่กลางทุ่งกลางนอง
มันไม่เก่งไม่กลางเขาไม่อีกางแห้งแห้งเบิ่งแห้งมา แต่ว่าอยากเป็นนักร้องเป็นหมอเพลงชอบร้องเพลงเดินเพลง คนโคราชกันเอง กันเองแล้วไม่ต้องเกรงใจกันดอก แต่อย่ามันคนละแบ่งนะของคนแบ่งนะของชอบหลอกวัวกันเอง แล้วไปโคราชเดินทัวร์ ไปเดินเที่ยว
ไปดูดินหมอเพลง ไปดูทางนักเลง
มองอย่ามองไม่ยอมแม่ก็แล้วกัน คนบ้านนอกคอกดื้อกระดือต่อแต่หัวใจไม่ตู้ คนบ้านในนะไข่หวานน้ำกลางหมอแต่หัวใจมันสู้ คนบ้านนอกเขาเดินหนีบ ไม่ขี้เหนียวเขาเว้ากันซื่อซื่อ คนบ้านในมันเดิ นาแต่เดินนี้ยังแม่นเป็นตานา ยคนโคราชกันเอง กันเองแล้วไม่ต้องเกรงใจกันดอก แต่อย่ามันคนละแบ่งนะ คนแบ่งนะ ชอบหลอกบัวกันเอง ลองไปโคราชดูทั่ว ไปเดินเที่ยวไปดูที่หมอ เพลง ไปดูทางนักเลงมึงอย่าโง่ไม่ยอมแม่ก็แล้วกัน
สวัสดีนะครับคันนี้เป็นรถ กระบะนะครับรถคอก ตอนเดียวนะครับตอนนี้เราก็ทำการปรับจูนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุด6ดอกนะครับผลิตภัณฑ์จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นเลยจากตัว นะครับ tweeter นะครับ ตัวนี้เป็น GTX นะครับรุ่น 9,000 นะครับ เป็น tweeter ขนาด 5 นิ้วนะครับตัวต่อไปเป็น 8 นิ้วนะครับเป็น GTX ขออภัยนะครับตัวนี้เป็น 10 นิ้วปากแต่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ GTX นะครับ ตัวนี้เป็น GTX นะครับแอมขับกลางแหลมนะครับ 200.4 ครับแรงมากรายละเอียดดีมากๆเลยนะครับตัวนี้คือ DSP Go Horn นะครับ 206 นะครับปรับจูนด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนู้นเป็นแอมขับ ซับวูเฟอร์นะครับ 1,800.1 จาก GTX นะครับตัวนี้เป็น 12 นิ้วนะครับเป็นตู้ หลังเบาะนะครับ เป็นแบรนด์ X นะครับตัวนี้เป็นรุ่น EX นะครับ แล้วก็คันนี้ไม่ได้ใช้ pre นะครับเป็น DSP นะครับ การปรับจูนจะได้คุณภาพที่แบบลึกๆเลยครับนี่คือมาตรฐานมากๆนะครับในเรื่องของการปรับจูนในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับทุกวันนี้ไปไกลแล้วนะครับทุกคันนั้น นะครับเป็น DSP กันหมดแล้วนะครับผมสนใจงานติดตั้งนะครับคุณภาพสูงๆแบบนี้นะครับ Ks Sound เท่านั้นนะครับที่จะมอบคุณภาพให้ท่านแบบไร้ซึ่งความเสี่ยงนะครับ